พลอยสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป ที่พลอยเคยสัมภาษณ์ว่าพลอยร้องไห้กับตัวเองแล้วพลอยจำไม่ได้ว่าพลอย เฌอมาลย์เธอคือใครอะ ทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่มีความมั่นใจรู้สึก insecure รู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเองมากโหพี่วูดดี้มันเข้ามาจนแบบไม่มีความมั่นใจที่จะใช้ชีวิตหรือไม่กล้าทำอะไรเลยแบบใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวงแล้วก็ความกลัวของตัวเองแล้วก็ขังตัวเองอยู่ในบ้านไม่ออกไปเจอคนนอนก็นอนไม่ได้ อยู่ในสภาวะที่มันมีความเครียดที่ค่อนข้างสูงมากๆประหลาดใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นได้
แล้วมีวิตกกังวลมี
มีวิตกกังวลมากอยู่ในสภาวะที่มีความเครียดสูงคือหลับตาเมื่อไหร่หัวก็จะคิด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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ panic attack แบบมือไม้สั่นสั่นอย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วก็ หน้าพลอยไม่ใช่หน้าอย่างงี้นะหน้าไม่มีรอยยิ้มครูลูกกอล์ฟพูดกับคำหนึ่งตอนนั้นเจอพลอยว่าพี่พลอย
อืม
หนูรู้จักพี่มานานมากเลยนะ วันนี้ถ้าหนูไม่รู้จักพี่มาก่อนอะหนูจำไม่ได้เลยนะว่าพี่คือพลอย เฌอมาลย์ ฟังแล้วเราก็ตกใจเพราะเราก็จำตัวเองไม่ได้เหมือนกันสภาพตอนนี้แย่มากแย่จริงๆแบบ ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองแย่ที่สุดมาในชีวิตอย่างนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ